ตำอ้อเยาะหนึ่งจ้ะ แซ่บๆ นำอัง สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อังพามากินตำบักหุ่งแบบตำบ้านๆ ตำลาวๆ จ้ะพี่น้องจ้า กินกับข้าวปุ้น มาจ้ะ แก้ฮ้อน ได้ผักบุ้งมากับ แล้วก็มี อิหยังก่อ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี มื้อนี้หัดลองเอง <laughs> ลองหัดดองเองจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้หัดดองเอง นี่ ดองได้จักชั่วโมงแล้ววะ คิดอยากตำบักหุ่ง มันฮ้อนไหมจ๊ะ ข้าวเหนียวอันนั้น ตำบักหุ่งแบบ ตำอ้อเยาะหนึ่งจ้ะ แซ่บๆ นำอัง น้ำมะเขือเทศ แซ่บ กินกับข้าวเหนียว ตำบักหุ่ง ตำลาวๆ ขากล้องมันห่าง กล้องโยดลง โยดลง แซ่บ ส้มมะเขือเทศหน่อยแซ่บๆ กินยามใดก็แซ่บ กล้องก็โยนลงโยนลง ครับ คิดอยาก ได้แซ่บคัก ไปก่อนพี่น้องจ้า อังจะไปซ่อมกล้องใหม่ กล้องมันโยนลงโยนลง ขอบคุณค่ะพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของอังนะพี่น้องจ้า คลิปนี้ไปแล้ว ไปซ่อมกล้องจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าไม่พ้อกันใหม่ ขอบคุณหลาย